สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ คลิปนี้นุกถ่ายไว้ตั้งแต่เมื่อคืนนะคะ เพราะว่าเมื่อวานนี้เลิกงานนุกได้จ้างรถพาให้รถพาไปซื้ออาหารมาให้เด็กๆนะคะ ขอบพระคุณแม่นาเป็นอย่างสูงนะคะ ที่เมตตาเด็กๆตลอดมานะคะ แล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีท่านหนึ่งที่สมทบมา นุกก็เลยได้ซื้อรวมกันเลยนะคะกราบขอบพระคุณทั้งสองท่านมากๆนะคะ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรง คิดหวังสิ่งใดขอให้สมหวังกิจการงานราบรื่นนะคะ ขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านที่ช่วยเหลือมาทุกช่องทางด้วยนะคะ ที่เมตตาเด็กๆมานะคะ ที่บ้านไม่มี ไวไฟ นะคะ นุกก็เลยได้มาทำคลิปเสียงที่โรงเรียนเพราะว่ายังไม่ได้ย้าย ไวไฟ จากบ้านหลังเก่ามาบ้านหลังใหม่นะคะ ต้องรออีกประมาณวันเสาร์นะคะ ถึงจะมี ไวไฟ ก็เมื่อวานนี้ที่นุก กลับมาจาก ที่ไปซื้อของนะคะ ดูเด็กๆนะคะ ดูเขาก็มารออยู่หน้าบ้านเหมือนเดิมนะคะ เขามารอนุกอยู่หน้าบ้านเลยนะคะ มาดักรอเลยนะคะ เมื่อวานนี้บอกตรงเลยว่าหลายงานมากแล้วมันก็จนค่ำมืดแบบว่ากว่านุกจะทำอะไรเสร็จนะคะ พอนุกมาถึงมาถึงบ้านเนี่ย กว่านุกจะทำอะไรเสร็จ กว่านุกจะได้เข้าบ้านหาเด็กๆในบ้านนะคะ นุกต้องมาดูเด็กๆ ไปดูเด็กๆที่บ้านบ้านเช่าอีกนะคะ ที่อยู่ติดกันเนี่ย โอ้โห หลายอย่างหลายประเด็นนะคะ ก็ บอกเลยว่าล้าเหมือนกันนะคะ ปวดเนื้อปวดตัวเลย ทั้งมันสะสมกับวันที่ย้ายของมานะคะ เด็กๆเขาก็รู้นะคะ เขารู้ว่านุกอยู่ไหนเขาก็มาอยู่ที่นั่นแหละค่ะ เขาก็มากินอาหารด้วยนะคะ คือการย้ายบ้านครั้งนี้นุกก็ต้องขอบพระคุณแม่นามากๆเลยนะคะ ที่สนับสนุน การย้ายบ้านเราจะย้ายคนเดียวไม่ได้ใช่ไหมคะ มันก็ต้องมี คนมาช่วยใช่ไหมคะ ซึ่งก็ต้องทำกับข้าวกับปลาให้เขากินตอบแทนแทนคำขอบคุณที่เขามาช่วยเรานะคะ ซึ่งแม่นาก็สนับสนุนอีกเช่นเคยนะคะ นุกกราบขอบคุณแม่มากๆนะคะ จากที่นุกเคยย้ายบ้านแล้วครั้งนั้นครั้งแรกครั้งนั้นแม่นาก็ช่วย แล้วครั้งที่สองครั้งนี้นุกก็ย้ายอีกแม่นาก็ช่วยอีก ไม่ไม่มีคำไหนจะตอบแทนขอบคุณได้หมดนะคะ ทั้งช่วยอาหารเด็กๆตลอดมาตั้งแต่นุกเริ่มทำช่องเลยนะคะกราบขอบคุณแม่มากๆนะคะแม่ แล้วก็ ภายในบ้านก็จะประมาณนี้นะคะ เด็กๆอยู่ในบ้าน แม่สามสีแล้วก็ตรงนี้จะเป็น ที่นุกให้เสด็จพ่อรัชกาลที่ห้านะคะ ที่นุกบูชาไว้ คือนุกนับถือมากนะคะ เสด็จพ่อรัชกาลที่ห้านี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ ซึ่งหลายอย่างปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับนุก เพราะว่าเสด็จพ่อเนี่ย คือส่วนตัวนุกเองนุกนับถือมากนะคะ นับถือมากจริงๆ แล้วก็มีเหตุการณ์หลายอย่างที่เป็นปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับนุกนะคะ อันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ซึ่งตัวนุกแล้วนุกนับถือมากนะคะ เสด็จพ่อรัชกาลที่ห้านะคะ อันนี้ก็เหมียวเล็ก เหมียวเล็กก็ รู้สึกว่าจะง่วงนอนนะคะ ง่วงนอน ห้องนี้จะเป็นห้องที่นุก ให้เสด็จพ่ออยู่เลยนะคะ ให้อยู่เลย ก็นับถือท่านเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ คือ ยังไงซะเราก็เป็นคนดีคิดดีทำดี จะนับถืออะไรก็ได้ค่ะ ขอให้อยู่ที่ใจเรา แต่ว่า ถ้าเราเป็นคนไม่ดี ถ้าเราคิดไม่ดีทำไม่ดี เราจะนับถือพระองค์ใดหรือศีลหรืออะไรก็ช่าง สิ่งเหล่านั้นจะไม่อยู่กับเรานะคะ เราต้องเป็นคนดีมีศีลธรรมด้วยนะคะ อันนี้กลางคืนนะคะ กลางคืนเด็กๆก็มา ใครบ้างเนี่ย ก็จะมีต้นเงินแล้วก็ใครก็ไม่รู้ ไฟโซลาร์เซลล์จะทำเป็นสองระบบนะคะ เป็นเซ็นเซอร์ก็ได้ เป็นไฟสว่างตลอดก็ได้ แต่นุกทำเป็นเซ็นเซอร์นะคะ ถ้ามีอะไรผ่านปุ๊บเขาจะสว่างขึ้นเลยนะคะ ไฟโซลาร์เซลล์ที่ผู้ใหญ่ใจดีท่านซื้อให้ติดตรงรั้วหน้าบ้านนะคะ เนี่ยค่ะ ค่ำคืนเขาก็มาอยู่เป็นเพื่อนนะคะ เด็กๆเนี่ย เนี่ยอยู่ตรง terrace หน้าบ้านตรงนี้ค่ะ ค่ำคืนเขาก็จะมานอนเล่นเป็นเพื่อน นี่ก็พี่ทองนะคะ พี่ถุงทอง ก็อยู่ประตูด้านในแล้วก็มองเห็นถุงเงินข้างนอกด้วยนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ในบ้านก็จะประมาณนี้ อันนี้อิงฟ้านะคะ อิงฟ้า เด็กๆที่อยู่ในกรงนะคะ ก็ ให้ออกมาวิ่งเล่นจนเหนื่อยจนล้าแล้วนะคะ ให้ออกมาวิ่งเล่นจน โอ้ย บ้านก็เนี่ย เนี่ย เนี่ยนะคะ เนี่ย <laughs> ไดโนเสาร์ก็ยังอยู่นะคะ ยัง ยังไม่ ยังไม่ลมยังอยู่นะคะ ยังไม่ ยังไม่พังไปไหนนะคะ เนี่ยนะคะ ก็จะนอนเล่นประมาณนี้นะคะ ในบ้านนะคะ เนี่ย พวกเด็กๆเขาชอบวิ่งเล่นกันนะคะ เล่นจนเหนื่อยนะคะ เล่นจนเหนื่อย เล่นจนเหนื่อยจนไม่รู้จะเล่นยังไงนะคะ ดู วิ่งเล่นกันทั่วบ้านเลยนะคะ นี่พี่ทองเขาไม่ค่อยวิ่งหรอกค่ะ เขาแก่แล้ว พี่ทอง ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น อ่า หน้าบ้าน ช่วงที่เป็น อ่า ช่วงเย็นเมื่อวานนะคะ น้องที่ตาบอดเขาก็มานะคะ เขาก็มา ตอนแรกเขาก็ไม่กล้าเข้าบ้านหรอกค่ะ แต่นุกก็เรียกเขา เรียกเขา เนี่ยค่ะ ตอนนี้เด็กๆรู้แล้วนะคะว่านุกมาอยู่ที่นี่นะคะ เมื่อเช้าเขาก็มานะคะ ก้าวเข้ามาแล้ว เดี๋ยวเขาจะก้าวเข้ามานะคะ เพราะว่านุกเรียกเขาเข้ามา เขายังดีนะคะที่เขายัง ยังฉลาด ยังฉลาดมานะคะ ตอนนี้ก็ไม่ได้มีหมากวนแล้วนะคะ จะปิดประตูแล้วหมาก็ไม่ได้เข้ามากวนเวลาเด็กๆกินอาหารด้วย ซึ่งดีมาก อันนี้รถซาเล้งของอานะคะ ที่อามากินข้าวด้วยตั้งแต่เย็นวันอาทิตย์แล้วสตาร์ทไม่ติดก็เลยได้เอาจอดไว้นี่นะคะ น้องที่ตาบอดข้างหนึ่งนะคะ ต่อไปเด็กๆก็จะข้ามมากินที่นี่แหละค่ะ กลางค่ำกลางคืนกลางวันเขาก็จะมานอนเล่น จะมานอนเล่นเหมือนอย่างที่เขา นอนเล่นเมื่อตอนกลางคืนที่เห็นนุกถ่ายให้ดูนั่นแหละค่ะ นี่ก็จะเป็นถ้าไม่มีผู้ใหญ่ใจดี เอฟ ซี เมตตาเด็กๆก็จะไม่ได้มีอาหารกินเลยนะคะ ตอนนี้บอกตรงเลยว่า ค่าอาหารก็ขึ้นราคานะคะ ขึ้นราคา มันขึ้นราคาแบบก้าวกระโดดเลยนะคะ แล้ว เด็กๆ เด็กๆอะเพิ่มขึ้นนะคะ เด็กๆเพิ่มขึ้น แต่ไม่ต้องกังวลแล้วนะคะ นุกจะทำหมันให้เขาอยู่นะคะ ให้อะไรมันเข้าที่เข้าทางก่อนนะคะ ให้นุก ให้อ่า นุกจะทำหมันให้แม่แมวก่อนอยู่แล้วสองตัว ที่เป็นแม่แมวของลูกแมวทั้งสิบอ่ะ จะต้องทำแน่นอนนะคะ ช่วงนี้ก็คือลูกเขายังกินนมเขาอยู่ ก็เลยให้ลูกเขากินนมก่อน แล้วก็รอพี่สาวของน้องผู้ชายให้กลับมาจากกรุงเทพมาผัดกันดูยาย เขามาไม่กี่วันเขาก็กลับ แต่ช่วงที่เขามาเนี่ย เขาจะดูแลยายได้ แล้วน้องผู้ชายก็จะไปเป็นผู้ช่วยนุกได้นะคะ พาน้องไปทำหมันนะคะ แม่แมวสองตัวนะคะ เราจะปิดอู่ของแม่แมวนะคะ เราจะไม่ให้เขามีลูกอีกนะคะ ซึ่งค่าใช้จ่ายเนี่ย นุกก็ มีพร้อมแล้ว เพราะว่าท่าน อ่า เอฟ ซี ท่านให้มาไว้แล้วนะคะ เนี่ยเด็กๆเขาก็กินอาหารกัน อ่า ต้องขอบพระคุณทุกกำลังใจ ขอบพระคุณทุก อ่า คอมเมนต์นะคะ ที่ อ่า เสนอความคิดเห็นที่ คอมเมนต์มานะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ก็ช่วงนี้นุกก็ อ่า ยังไม่ขนของมา เดี๋ยว เดี๋ยวก็คงจะหมดนะคะ สำหรับคลิปนี้นุกขอบพระคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ